วันจันเพชรแม็กมาศรีวิภาครับ สิบเจ็ดมกราคมหลังวันครูครับ ตามด้วยของคุณหนุ่มหกเย็นนะครับ
สิบแปดครับ
แยกกุดล่า
สิบแปดมกรา
วันนี้ก็มาแต่เพียงผู้ทันด้วยตัวเองนะครับคุณหนุ่ม
แล้วก็ยี่สิบสองมกราคมไฮใหญ่ดอนมดแดงท่านผู้ใหญ่เด่นนายเอกเพชร ยี่สิบห้ามกราฝั่งนากระแสอำเภอเดช ยี่สิบ เก้ามกราบ้านเสียวเบญจลักษ์
สามสิบก็อบตเมืองเดชนะครับ
ครับเกียร์มวยสิบเอ็ดมกรานี้
ของทางด้าน ทีมงานอบตเมืองเดชนะครับ โดยให้ อาจารย์พิยันเมตู้ครับประสานคู่มวย
ส่วนมาเดือนนี้ น้องพระพาท่าคอเป็นจรักษ์ค่ะพี่น้องห้ามกราคม ไปพักเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเส้นเดินสาย ห้ามกราคมที่ บ้านหนองพระคาท่าขอเป็นจรักษ์นะคะทีมงานเชียนภูทรบอยเบญจลักษ์สารวัตรเดชเสียคาถาเพชร บรรจงจัดในการมวยดี จะไล่เรียงคู่สำคัญสำคัญให้ได้รับทราบนะคะ
ครับมาดูครับคู่นี้ ยอดอาวุธจอเจริญรอยครับซ้อมอยู่ที่ค่าย จอเจริญรอยปอประสิทธิ์นะครับที่บ้านกระบวนอำเภอดอนมดแดงนะครับ ส่วนน้ำเงินนี้ซ้อมอยู่อสายฟ้านะครับบ้านโนนหมากของเรานี่เองครับ มังกรขาวอสายฟ้า มีอาจารย์สายฟ้าสิทธิ์ลูกกรอบครับแล้วก็ทีมงาน อาจารย์นินจาครับเป็นเทรนเนอร์
หมื่นห้าพันกับสองร้อยนะคะ
คู่นี้ก็ อ่ะพี่เลี้ยงก็คุยกันหน่อยเอากี่ยกดีครับคู่นี้หมื่นห้าเศษเศษครับ
เออ หมื่นห้าพันสองร้อยก็คุยก็ถามกันนะ
อยากได้กี่ยกบอกมาเลยครับ นี่คุณประหยัดเจริญรอยครับน้ำเงินก็ อาจารย์พรเพชรนะครับ อาจารย์นินจาครับสอสุมาลี
หนักหนาว สูนะลูกนะสูนะ
สายฟ้านินจามวยไทยนะครับ
สู้เขานะเช
อ่ะมาดูครับท่านผู้ชม
อืม
สามยกครับสรุปแล้วสามยกครับ
อ่า รับทราบนะครับสามยกนะครับ
คำตอบสุดท้ายอยู่ที่สามยก
หมื่นห้าพันกับสองร้อย
เอา
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่รอช้ากับการออกอาวุธ สามยกก็รู้ผลนะครับ ยอดอาวุธ จ.เจริญรอยแดงนำแดงขาวกางเกงฟ้าน้ำเงิน หมื่นห้าพันสองร้อย
สามยกมาถึงยกออกอาวุธเลยครับ ออกอาวุธเลยลูก
ยกที่หนึ่งค่ะ สังเกตมองนะครับพี่น้องสังเกตมอง ยอดอาวุธนวมแดง ยอดบัวขาวผู้น้ำเงิน รุ่นรุ่นประมาณยี่สิบสองกิโลนะเนี่ย หมื่นห้าพันสองร้อย สามยกมารู้ผล ยกที่หนึ่ง คือมวยรุ่น รุ่นเล็กๆเรียกจิ๋วจิ๋ว แต่บอกเลยว่าทุนการศึกษาเนี่ยไม่ธรรมดา ทุกทั้งคู่นะทีมใหญ่ เราสุดยอดแรงตอนนี้เนี่ยพี่น้องสายเลือดคนเดียว พักก่อนจ้าหนึ่งยกผ่านไป